บ้านราคาถูกๆ อยู่ในแหล่งแบบรวมที่ทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมไปหมดเลย บ้านหลังนี้นะคะ สร้างอยู่ในหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติพิกัดตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ บ้านราคาถูกๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะโอมาอยู่ที่จังหวัดโคราชหรือนครราชสีมานั่นเองนะคะ เพื่อจะพาทุกคนนั้นมาชมนะคะ บ้านราคาถูกๆ ซื้อไว้อยู่อาศัยเองก็ได้ เพราะว่าอยู่ในแหล่งความเจริญนะคะ อยู่ในแหล่งแบบรวมที่ทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมไปหมดเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือนะคะ ตอนนี้โอมาอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แสงสีทั้งหมดเนี่ยต้อนรับโอมากๆเลยทุกคนดูสิ บ้านหลังนี้นะคะ สร้างอยู่ในหมู่บ้านการเคหะแห่งชาตินะคะ ซึ่งเจ้าของเองต้องการขายด่วนๆเลยนะ รีโนเวททั้งหมดเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ตรงนี้คือพื้นที่นะคะ ทั้งหมดตามโฉนดเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ นี่คือประตูเปิดปิดได้นะ นี่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ก็คือจะเป็นบ้านลักษณะทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ ชั้นบนเนี่ยจะมีอยู่สองห้องนอนนะคะ ส่วนชั้นล่างก็คือจะเป็นห้องโถงที่โอเดินออกมาเห็นไหมคะ หนึ่งห้อง แล้วก็จะมีโซนครัวแบ่งไว้นะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปที่โอเปิดมาคือด้านท้ายเลยจะมีพื้นที่เอาไว้ซักล้างหรือจะทำครัวเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งห้องนะคะ ชั้นล่างจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง แล้วก็พื้นที่จอดรถที่โอกำลังจะเดินออกมานะคะ อีกหนึ่งพื้นที่ หรือว่าเราสามารถจอดรถได้ถึงหนึ่งคันหรือสองคันก็ได้นะคะ แต่เอาจริงๆแล้วตรงนี้ไม่จำเป็นต้องจอดรถอย่างเดียวนะ สามารถทำการค้าได้นะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในถนนเมนหน้าหมู่บ้านในหมู่บ้านเลยนะคะ ขับรถ คือรถเนี่ยผ่านไปมาเนี่ยเยอะมากๆแล้วของเราไม่ใช่ซอยตันนะคะ ตรงนี้น้ำพร้อมไฟพร้อมพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลย แล้วก็อยู่ใกล้กับตลาดเซฟวันมากๆเลยนะ หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในนะคะ พิกัดตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตรงนี้เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากถนนมิตรภาพเพียงแค่ สองจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ล้อมไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจชุมชนนะคะ สาธารณสุขอยู่ หนึ่งถึงสองร้อย เมตรเนี่ยมีทุกอย่างเลยนะคะ ซื้อตรงนี้นะคะ เอาไว้อยู่อาศัยเองก็ได้ ซื้อไว้ให้เช่าก็ดีนะคะ เพราะว่าเราสามารถเก็บค่าเช่าได้การลงทุนเพียงครั้งเดียวนะคะ ไม่ว่าเราจะลงทุนเป็นเงินสดของเรา หรือว่าเราจะใช้เงินแบงก์มาลงทุนก็ได้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยเราสามารถที่ซื้อแล้วปล่อยเช่าก็ได้นะคะ แถวนี้เขาให้เช่ากันถ้าเกิดบ้านที่อยู่ในซอยไม่ใช่ซอยเมนนะคะ ลึกๆเก่าๆแก่ๆไม่ได้แต่งเติมอะไรเลยอะต่ำๆคือเดือนละ สามพัน อย่างอันนี้ก็ให้เช่าได้ประมาณ สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ก็แล้วแต่เพราะว่าตรงนี้นะคะคนที่เช่าเนี่ยหรือว่าคนที่ซื้อเนี่ยเขาสามารถที่จะดัดแปลงนะคะเป็นร้านอาหารหรือว่าจะเป็นร้าน ขายของของชำก็คือได้หมดเลยนะคะหรือว่าตรงนี้นะคะเราสามารถที่เปิดเป็นสถานที่สอนหรือว่าเป็นสถานที่ติวก็ได้เพราะว่าใกล้ๆตรงนี้โรงเรียนหรือว่าจะเป็นสถานที่ที่แบบว่าการศึกษาเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะคะเอาอย่างนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาชมนะคะลักษณะของอาคารแห่งนี้ก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็สมควรกับราคานี้ไหมราคาที่เจ้าของนั้นต้องการขายคือหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะจะซื้อเงินสดก็ได้จะซื้อแล้วเข้าแบงก์ก็ได้หรือจะซื้อผ่านแบงก์ก็ได้ลองติดต่อกันเข้ามานะตอนนี้เดี๋ยวพาชมรายละเอียดก่อนทุกอย่างใสสะอาดน่าอยู่มากๆเลยทุกคนไปชมกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมนะคะหมู่บ้านนะคะไม่ใช่พาชมหมู่บ้านนะบ้านหลังหนึ่งที่เราต้องการขายด่วนนะคะถนนเส้นนี้จะเรียกว่าถนนเมนไหมไม่รู้แต่รถเยอะมากๆเลยนะนี่คือนะคะหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติซึ่งตรงนี้นะคะเราจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังที่จะพาทุกคนชม ลองมาดูกันนะเจ้าของถือว่าขายไม่แพงนะ ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยเราสามารถทำประโยชน์อะไรได้อีกมากมายนะคะนี่เห็นไหมอยู่ริมถนนค้าขายได้นะคะแล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางทำธุรกิจได้ซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะคะตรงนี้เนื้อที่นะคะตามโฉนดคือยี่สิบเอ็ดตารางวานะคะทุกคน นี่สิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้ล้อมรอบเลยนะไม่ว่าจะเป็น สถานีตำรวจชุมชนนะคะสาธารณสุขอยู่ใกล้ๆประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะใกล้ตลาดนะคะอยู่ห่างจากตลาดเซฟวันนะคะประมาณสองกิโลเมตรเองนะนี่ ถนนหน้าบ้านเรากว้างมากๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อไว้เนี่ยเหมาะมากๆกับการทำนะคะธุรกิจการค้าทำประโยชน์ต่างๆได้ดีมากๆนะคะนี่ ตรงนี้ไม่ใช่ซอยตันนะคะสามารถวนออกได้นะคะ นี่วนออกได้ คือหลายซอยมากๆเลยถ้าใครที่จะเข้ามาชมตรงนี้ที่ดินของเรานะคะบ้านของเราไม่ใช่ที่ดินนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามซอย ยี่สิบแปดนะคะ นี่คือเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะทุกคน บ้านที่โอจะพาชมในวันนี้นะเป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามานะคะอยู่อาศัยได้เลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ เริ่มแรกคือตรงนี้จะเป็นที่จอดรถก็ได้นะคะ นี่อ่ะ หรือว่าอนาคตข้างหน้าใครที่แบบว่าซื้อแล้วเพื่อเพื่อจะปล่อยเช่าหรือจะทำร้านอาหารร้านค้าได้หมดเลยนะคะหรือจะทำเป็นออฟฟิศสำนักงานสถานที่สอนติวได้หมดนะคะนี่ ข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ชั้นล่างโล่งๆนะคะ เป็นห้องโถง ทำเป็นออฟฟิศสำนักงาน หรือว่าเป็นบ้านพักก็ได้ ที่นี่คือเข้าบงเข้าแบงค์ได้หมดเลยนะ พื้นที่ตามโฉนดคือ ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ บ้านที่นี่นะคะ พื้นบ้านชั้นสองเนี่ยทำด้วยไม้นะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เจ้าของเองได้มีการตกแต่งไว้ทั้งหมดนะคะ พร้อมที่จะอยู่อาศัยได้เลย นี่โอแพลนให้ทุกคนดูนะคะ ชมทางที่โอเดินเข้ามาก่อนเนาะนี่เลยค่ะ อ่า นี่คือเป็นอ่าโรงจอดรถนะคะ ที่เราจอดกันอยู่ปกติเนาะ แต่เอาจริงๆแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้เราทำประโยชน์ดัดแปลงอย่างอื่นได้อีกมากมายนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นร้านค้านะคะ ก็สามารถทำได้หรือร้านอาหารอาหารตามสั่งได้หมดเลย เพราะว่าตรงนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะคะ ที่นี่คือโครงการหมู่บ้านนะคะ การเคหะแห่งชาติ อันนี้จะเป็นฝ้านะคะ โรงจอดรถด้านนอกเนาะไปเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมเรื่อยๆเนาะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างทุกชิ้นที่เห็นอยู่เจ้าของไม่ได้ให้นะ เราขายบ้านเปล่าในราคานะคะ หนึ่งล้านห้าแสนบาท รวมค่าโอนรวมภาษี รวมให้ทุกอย่างเลยนะคะ พื้นบ้านเริ่มก่อนเลยแล้วกันเนาะนี่ พื้นบ้านตรงนี้นะคะ ปูด้วยแกรนิตโต้นะคะ แกรนิโต้สีครีมครีมเนาะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของครัวนะคะ แบ่งเป็นโซนไว้เนาะ ชัดเจนเลยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวภายในนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นครัวฝรั่งก็ได้ มีหน้าต่าง มีประตูออกหลังบ้าน มีเหล็กดัดเรียบร้อย มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ นี่คือจะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ จะเป็นบันไดไม้นะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งธุรกิจแหล่งรวมความเจริญนะคะ เพราะฉะนั้นราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลย เอาจริงๆแล้วนะคะ บ้านที่สภาพแบบนี้เขาก็ให้เช่ากันอยู่เดือนหนึ่งสี่ห้าพัน ที่แต่งเติมต่อเติมแบบนี้ก็คือน่าจะแพงกว่าด้วย แต่ว่าที่นี่เจ้าของไม่ได้ให้เช่านะ เจ้าของเน้นขายเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนดูตรงนี้ก่อน สังเกตนะที่โอพาชมมาทั้งหมดตั้งแต่ลงจอดรถด้านหน้ามาเนี่ย มีประตูรั้วนะคะ เปิดปิดได้อย่างแบบมีความปลอดภัย แล้วก็พื้นด้านล่างลงจอดรถก็ได้มีการปูกระเบื้อง นะคะ วันนี้อาจจะดูแบบว่ามีฝุ่นมีอะไรเครอะคระนิดนึงนะคะ ด้วยเราเองนะคะ สื่อสารประสานงานกับเจ้าของคลาดเคลื่อนนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดรอ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า อ่า แค่ฝุ่นเกาะเฉยๆ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเนาะ ตรงนี้จะเรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนว่างหลังบ้านนะคะ เราจะทำเป็นห้องครัวต่อเติมเหมือนกับบ้านอื่นๆก็ได้ ทำหลังคาก็สามารถที่จะอยู่อย่างแบบ เขาเรียกอะไรมิดชิดได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะดีมากๆ เพราะว่าตรงด้านหลังมันก็จะทำให้เราโล่งๆเนาะ เวลาเราทำอะไรก็ดูไม่อับไม่อบนะคะ อาจจะทำหลังคาเฉพาะส่วนหรือว่าบางส่วนก็ได้นะคะ บ้านที่โอพาชมวันนี้คือจะเป็นสองชั้นเนาะ ชั้นบนจะมีสองห้องนอนนะคะ มีแอร์แถมให้หนึ่งตัวนี่แอร์อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมชั้นบนกัน ตอนนี้ให้ชมด้านล่างก่อนเนาะนี่ สรุปคือบ้านหลังนี้นะคะ จะมี หนึ่ง ห้องโถงด้านล่าง หนึ่ง จอดรถด้านล่างนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ครัวโซนครัว แล้วก็พื้นที่ใช้สอยด้านหลังบ้าน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ทุกคนอ่ะ ห้องน้ำทุกอย่างนะคะ ตกแต่งไว้พร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะ มีห้องน้ำก็มีชักโครก มีอ่างล้างมือนะคะ มีกระจกส่องความสวยความหล่อนะจ๊ะทุกคนจ๋า มีฝักบัวอาบน้ำไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ อันนี้คือจะเป็นประตูค่ะทุกคน ประตูเปิดปิดภายในห้องน้ำนะคะ เจ้าของได้มีการปูกระเบื้องนะคะ พื้นสวยงามลวดลาย ถือว่าทันสมัยมากๆเลยนะ ตรงนี้คือได้มีการปูกระเบื้องนะคะ จากพื้นมาถึงประมาณ ตรงนี้ค่ะ สิ้นสุดกำแพงเนาะ และที่เหลือก็จะเป็นการทาสีนะคะ ฝ้าในห้องน้ำตรงนี้เป็นฝ้าแขวนแบบนี้นะคะ มีช่องระบายอากาศไปยังหลังบ้านนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ มีการปูกระเบื้องนะคะ คาดลายก็คือมีความสวยงามเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือค่ะทุกคน นี่เลย ประตูสวยไหม ลวดลายสวยมากเลยนะทุกคน โอเคค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะประมาณตามนี้นะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมชั้นสองกันค่ะทุกคนค่ะ นี่คือจะเป็นมุมครัวเคาน์เตอร์นะคะ ก็มีตู้เก็บของเล็กน้อย หน้าต่างด้านหลังบ้าน ประตูเหล็กดัดเห็นไหมคะ มีประตูสองชั้นหลังบ้านนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพร้อมนะคะ จะพาทุกคนไปชม ชั้นบนกันนะคะ ชั้นบนเวลาที่เราจะขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นการขึ้นโดย บันไดไม้ประมาณนี้นะคะ เป็นบ้านการเคหะนะคะทุกคน เราจับก็จะเป็นไม้แบบนี้นะคะ การเคหะแห่งชาติ โครงสร้างตรงนี้จะเป็นอาคารด้วยแบบคอนกรีตทั้งหมดเลยนะคะ หรือว่าโครงสร้างคสลภายในตกแต่งก็คือชั้นสองเป็นพื้นไม้นะคะ นี่แหละ นี่คือห้องนอนถือว่าห้องนอนใหญ่นะ ไม่มีเทอเลไม่มีระเบียงนะคะ ชั้นสอง ห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องไม่มีแอร์นะคะ มีหน้าต่าง กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ของที่เห็นอยู่ไม่ได้รวมไม่ได้ให้นะ เราขายแค่เฉพาะตัวบ้านนะคะ ฝ้าค่ะทุกคนจะเป็นฝ้าแขวนแบบนี้มีไฟฟ้าแสงสว่าง ห้องใหญ่ตรงนี้ยังไม่ได้ติดนะคะผ้าม่าน นี่เลยค่ะ แต่มีมุ้งลวดมีเหล็กดัดเรียบร้อยนะคะทุกคน ต่อจากนี้ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาไปชม ห้องนอนที่สองนะ บ้านหลังไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ทำไมราคาถึงสูงจังเลย ซึ่งจริงๆตรงนี้ถือว่าบ้านหลังนี้ราคาถูกมากๆแล้วนะทุกคน เพราะว่า อาอยู่ในแหล่งความเจริญนะคะ ล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เราต้องการอะไรมีทุกอย่างเลยนะคะ นี่คือเราจะ มีหน้าต่างให้แสงสว่างตรงนี้หนึ่งจุดติดผ้าม่านสีขาวไว้นะคะ ก็เพิ่มความนะคะ อบอุ่นดูหรูหราไปในตัวนะคะ ส่วนตรงนี้คือจะเป็นฝ้านะคะ ตรงห้องบันไดนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ทาสีใหม่ทั้งหลังเลยนะ เก็บสีทุกอย่างเรียบร้อยไม่กล้าให้คนเช่าเลย เพราะเจ้าของบอกว่ากลัวบ้านเขาจะเสียหายนะคะ สีขาวน่าอยู่มากๆนะทุกคน นี่เลยค่ะ อันนี้คือจะเป็นประตูนะคะ ห้องนอนที่สอง เริ่มตั้งแต่ฝ้านะคะ ฝ้าเป็นฝ้าแขวนค่ะ มีหน้าต่างหนึ่งจุดแถมแอร์ให้หนึ่งตัวนะคะ ไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ ผนังมีการทาสีขาวนะคะ ทั้งบ้านเลยนะคะ ทาสีขาวทั้งหมดก็เป็นการเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ มันจะดูอบอุ่นอยู่แล้วดูมีความหรูหราไม่น่าเบื่อนะคะ พื้นบ้านชั้นสองทั้งหมดจะเป็นไม้แบบนี้นะคะ ส่วนไม้นะคะ เป็นไม้ชนิดอะไร อันนี้โอไม่แน่ใจนะคะ ก็ใครอยากได้สนใจก็ลองมาดูนะคะ ที่นี่คือหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติโคราชนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดเซฟวันนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ โอเคทุกคน สรุปแล้วก็สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่สร้างอยู่บนเนื้อที่ตามโฉนด ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ เจ้าของต้องการขายด่วนๆด่วนจีไปรษณีย์จ๋าในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ซื้อไว้วันนี้นะคะ เราจะปล่อยเช่าก็ได้ เพราะว่าเก็บค่าเช่าเดือนหนึ่งก็ สี่ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ก็แล้วแต่นะคะ ผู้ให้เช่านะคะ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลยนะคะ ทุกคน ซื้อไว้เพื่อการลงทุนนะคะ ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคานี้เรารวมให้ทุกอย่างเลยนะ หมู่บ้านนี้ห่างจากถนนมิตรภาพเพียงแค่ สองจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นเอง สำหรับการพาชมก็ประมาณตามนี้เลย ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย โดยเริ่มของบ้านหลังนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ บ้านราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงทุกๆหลังอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ